นี่คือ สาม ความลับในการขายแล้วก็โน้มน้าวใจให้ลูกค้าซื้อของจากคุณครับ คลิปนี้ผมจะบอกความลับที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกจริงจังซีเรียสแล้วก็สนใจอยากจะฟังสิ่งที่คุณพูดแล้วก็นำเสนอครับ ข้อที่หนึ่งฮะคุณต้องทำให้มันรู้สึกว่าเป็นความคิดของลูกค้าเองครับ ถ้าเกิดคุณไปนำเสนอสินค้าอย่างปกติอ่ะคุณก็นำเสนอเสร็จแล้วบอกว่าสินค้าเราดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วทำไมคุณพี่ไม่ซื้อเลยวันนี้ล่ะครับ อันนี้เป็นความคิดของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดแต่สิ่งที่ถูกเนี่ยคุณจะต้องทำให้เป็นเป็นความคิดของลูกค้าที่อยากจะซื้อสินค้าตัวนี้เองครับ ข้อที่สองฮะใช้คำถามนำทางครับ ต่อจากข้อที่หนึ่งนะฮะคุณจะทำให้ลูกค้ามีความคิดของเขาเองได้ยังไงในการซื้อ คุณจะต้องใช้คำถาม ค่อยๆถามมาเป็นขั้นตอนไป step ให้ลูกค้าค่อยๆพูดกับปัญหาเขามากขึ้นนะครับตรงนี้ และข้อที่สามครับก็คือบิวอารมณ์ลูกค้าก่อนที่จะซื้อครับพอลูกค้าเวลาจะซื้อเนี่ยเขาซื้อเพราะอารมณ์เสมอครับนะและใช้เหตุผลอ้างทีหลังครับผมจะให้ตัวอย่างจากการใช้สามความลับนี้ไปใช้นะฮะสมมุติวันนี้คุณกำลังจะขายซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งให้กับศูนย์บริการฟิตเนส เป็นซอฟต์แวร์กับการจัดการระบบรายได้รายรับในแง่ของการจัดการระบบพวก Membership ครับแทนที่คุณจะเข้าไปนำเสนอตรงๆนะฮะว่าซอฟต์แวร์ผมมันดียังไงหรืออะไรเงี้ยมันดีกว่า Excel ยังไงนะครับให้คุณเปลี่ยนเริ่มต้นจากการถามคำถามลูกค้าด้วยว่าไอ้พี่ครับละแวกเนี้ยฟิตเนสที่ผมไปคุยหลายที่เนาะส่วนใหญ่เขาใช้ Excel ในแง่ของการบริหารงานอยู่เหมือนกัน แล้วพี่อะครับตอนนี้พี่ใช้อะไรซอฟต์แวร์ตัวไหนหรือว่าใช้ระบบอะไรในการบริหารจัดการระบบ Member อยู่ครับลูกค้าก็จะบอกว่าอ๋อตอนนี้ผมใช้ Excel แหละแต่มันก็ค่อนข้างเสียเวลาเหมือนกันนะผมก็ถามเจาะลึกไปอีกครับว่ามันเสียเวลายังไงเหรอครับพี่พี่ช่วยอธิบายให้ผมฟังเพิ่มเติมได้ไหมครับลูกค้าบอกว่าโอ้อาทิตย์หนึ่งผมต้องเสียเวลาประมาณเป็นสิบชั่วโมงเลยอะจัดการทั้งรายได้รายรับลูกค้าต่ออายุนู่นนี่เนี่ยทำให้ผมเสียเวลาตรงนี้ไปเยอะมากเลย คุณก็ถามตอบอีกว่าเอ๊ะเราที่ผ่านมาพี่ได้ลองแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนบ้างหรือยังครับลูกค้าก็ตอบว่าอ๋อเหรอผมก็ลองซื้อซอฟต์แวร์ตัวนี้ตัวนี้มาใช้แล้วนะแต่สุดท้ายมันมันก็ไม่ค่อย work อยู่ดีผมก็กลับมาใช้ Excel เหมือนเดิมไม่รู้จะทำยังไงดี คุณถามเจาะลึกไปอีกครับว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมานะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่พี่บอกใช้ไม่ work มันเพราะอะไรครับมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะลูกค้าก็บอกว่าอ๋อที่ใช้ไม่ work หรอเพราะมันใช้งานยากผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีหรอกเขาสอนมาผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็เลยสุดท้ายก็กลับมาใช้ Excel เหมือนเดิมแหละหลังจากคุณใช้คำถามนำทางจุดจุดหนึ่งนะเวลาบิวอารมณ์ลูกค้าเนี่ยคุณต้องใช้ สอง พี ฮะ P แรกครับก็คือ pain ความเจ็บปวดปัญหาลูกค้า แล้วก็ P ที่ สอง คือ pleasure แล้วก็ความสุขของลูกค้าครับอันแรกอ่ะคุณต้องบิวเรื่องของปัญหา pain ก่อนว่าเฮ้ยพี่ครับและจากการที่พี่เสียเวลาไปอาทิตย์หนึ่งและสิบชั่วโมงอ่ะพี่ก็ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับลูกค้าก็บอกว่าอ๋อปัญหาเกิดขึ้นหรอผมก็วุ่นวายกลับบ้านดึกขึ้น แล้วก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย บางทีกลับบ้านไปก็ปวดหัวอะไรเงี้ยนะฮะอันที่สองคือ pleasure ความสุขนะให้คุณถามว่าไอ้พี่ครับแล้วพี่เคยคิดไหมครับว่ามันจะมีระบบอะไรในฝันที่จะมาช่วยพี่ตรงนี้ได้ ลูกค้าก็ตอบว่าเอ้ยเคยสิคือถ้าเกิดมันมีระบบซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่มาช่วยผมได้ในการจัดการเรื่องนี้ และให้อาทิตย์หนึ่งผมเสียเวลาน้อยกว่านี้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยโอ้มันน่าสนใจมากเลยนะ หลังจากที่คุณบิวอารมณ์ได้ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วพอคุณนำเสนอขายเนี่ยลูกค้าก็จะตั้งใจฟังคุณมากขึ้นครับอยากขายดีดูช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ